สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มาลงท่งลงท่าเด้อจ้าเด้อ สองคนเฮ็ดหยังพู้น ท้าวเฮ็ดหยัง
ละมุดหน้าตาโดย
ละมุดหน้าตาโดยเด้อจ้า
มีสองต้น ต้นหนึ่งมันตายแล้ว
มาหาปลาอีกเด้อจ้า สิหมานบ่น้อนี่ ปลาบกแห้งล่ะ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายบ่ว่าง ยายว่างค่ำๆ 3 โมง
บ่าย 2
นะ บ่าย 2 ติ ยายมัวแต่ไปเหยียบหัวเสาเฮือนเสี่ยวอยู่ มีงานนั่นงานนี้ 4 โมงบ่ไปเหยียบหัวเสาเสี่ยว เพิ่นเฮ็ดยอขึ้นเฮือนใหม่เด้อจ้าเด้อ
บ่าย 2 29 นาที
ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นก็เลยเอาตาทอง ทองสวย ทองแดง กับบุญเลิศหางสลัดเด้อจ้า ไปเหยียบหัวเสา คนซื้อค้ำซื้อคูณซื้อดอกซื้อรวยไปหมดเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นมาหาบอกก็เลยไป คลิปยายมื้อเช้ายายก็เก็บ คลิปยายมื้อเช้ายายก็เก็บบักเขือไปขายได้ 60 บาทเด้อจ้า บักเขือยาย
ยืมแหน่เด้อ ขายให้ข่อยแล้วก็ให้ข่อยยืมเงินแหน่
ขายให้ตาโดยกับอันนี้ กับลูกวิทย์กับสาวเจยเด้อจ้าเด้อ ขายให้หมู่กันกินเองแหละ <laughs> ขายน้ำไปกินน้ำ <laughs> ขายน้ำไปกินน้ำเนาะ
ขายน้ำไปกิน
น้ำไปกินคือเก่าเด้อพี่น้อง ฮ้อนแฮงอีหลี
ปั้นหอยของ
เนี่ยมันเหลือแต่ปลาดุก ปลาดุกน้อย
มื้อตกไปแต่เช้าเนาะ ไปหาหยังก็ไปแต่เช้า ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เออ
จวดบ่แจก
เดี๋ยวพอป่นก็เอาเนาะ เดี๋ยวพอป่นก็เอา
มันยังอยู่ ยังปลาดุก ปลาค่อก็ยังโต โตสองโตซั่นแหละ
เดี๋ยวพอได้ป่นก็เอา
นั่น มันดิ้น
นั่นดิ้นอยู่ ตาทองหว่านแล้วก็ลงงม ลูกวิทย์ มื้อนี้บ่ลงนะ ไผน้อสิลงมื้อนี้เนาะ ลงแต่ตาทองคนเดียวบ่ ลุ้นเบิ่งไผสิลงมื้อนี้ ยายบ่สิลงเองบัดนี้
น้ำเหลือส่ำนั้น
เด้อจ้า มาแล้ว ตาทองมาแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย น้ำนี่แหม
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ดากเหลือง
มันต้องรอให้บกอย่างเดียว
ลูกเจ้ย แกะเสื้อออกลูกเจ้ย
อุ้ย แกะเสื้อก็เห็น
เสื้อบักอย่างงามๆ โอ้ย โอ้ย ลูกเจ้ยลงเอง แม่นนี่ ห้อยคนเอาแท้ๆเลยเท่านี่
เนาะ
เอา สีมือแน่ว่าจะได้ปลาเด้อ
โอ้ย น้ำนี่แหม
โอ้ แต่ได้ปลา ขอปลา ได้พอป่นก้าวดอก
อุ้ย หัวบัว
นะ ว่าแต่หัวปลา นะ ปลาเข็ง ปลาเข็งให้ลูกวิทย์จับ ได้สองตัวแล้วนะ
ไอ้ดีๆ ไปทางไหน
อันได้อีกแล้วตาทอง กำลังอันนี้อยู่
น่ะ
เอ้ย <laughs> กบเดี๋ยวจังฮ้องในนี้ หูตาย
ฮะ
ฮะ
ได้ยัง
ได้บ่ อุ้ย ว่าแต่ได้ ฮอยเขานี้ ฮอยเขามาเอาอยู่ก่อนหมู่เฮาบ่นี่ เออ น้ำมันบกแห้ง
จับเอาปลาคอตาทองนี่บ่
โอ้ย ปลาคอตาทอง
กระดึบกระดึบไปอยู่
มันบ่ตีน โอ้ย หลวงพ่อกันลงงมน้ำ
อุ้ย เราหายใจบ่ได้ดิ ตาทองเอาออก
ว่าสิเอาเราออกนั่น ให้เขาไปเลยเนาะนี่เนาะ
ลงต้ม มันลงฮอยตีน
ตาทองจับซะเลย
จับแต่ใดกูถึงออกไปได้
ตาทองเป็นหยังน่ะ
เล่นน้ำแล้วหั่นมัน
เล่นน้ำแล้ววันนี้พี่น้อง อุ้ย อุ้ย
ออกไปบ่ได้เนาะ ก็เล่นน้ำอยู่ตัว
มันอยู่ลึก
นะ
อยู่ในฮอยขี้ตม
ต้อมแหเข้ามาทีละ ต้อมแหเข้ามาทีละ
เอาตัวเสา
หลายตัวอยู่ฮะ มันจับมันบ่ทัน
นั่น
เรียบร้อย
โอ้ นี่
โตงาม โตงาม ลาบแซ่บ
ได้ลงละหายากคัน
สานาตะโดยนี่ลาบแซ่บอีหลีได๋ ปลานี่ แม่นหยังลูกวิทย์
ยังไงตาทอง ยังล่ะมันฝุด
ปลามันแตก
ยังมันฝุด
อีกจักหน่อยกรมทรัพย์เขาสิมาสำรวจสาตะโดย
เออ
มีก๊าซธรรมชาติ
แก๊สพี่น้อง
ลูกวิทย์บ่หาญลงเด้อจ้า ลูกวิทย์ย้านเด้อจ้า สานาตะโดยนี่
มันนอนย่านมันเปื้อนเสื้อใน เหยียบหัวปลาคอขะเลินพุด
นั่น ขาดคือป้าเฒ่า
แหตัวมัน ปลาคอบัว
นั่น นั่น ออกได้
บ่ ตัวนี้สีใหญ่
ออกได้ ออกได้ โอ้ แนมเห็นตัวปลาบ่พี่น้อง
ปลา เออ ปลาค่อน้อย เนี่ยเข้าแล้ว
<laughs> เน็ก
โอ้ย
อุ้ย
มองมันอีหลี
นะ เดี๋ยวจะเอาออกได้ อุ้ย อุ้ย
บ่แม่นขาสั้นเด้อ
อุ้ย
อีหลีนะ
เออ
มึงเช็ดแท้เลย
เด้อทุน
มาเป็นหยังล่ะเฒ่า มาจก มาจกได้หลานจะ
จกบ่ได้ดอก
เออ
ปลาดุกอีกจ้า
เออ มึง เออ
ปลาค่อน้อยบ่
มาแล้ว
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ได้บ่ปลาค่อใหญ่ เฒ่า ได้บ่ ให้เฒ่าได้ละติ
ได้อยู่ ต้องหักเงี่ยง
นะ โอ้ หมาน หมาน
อยู่ในห่มเลย
โอ้ ไม่หยังละเฒ่า นี่มันหลุดอยู่นี่อยู่ เอามา เอามา เอา คือจับยากเนาะ
ค่ะ
เอากระคูไปตรงไว้เลย
มันหมุนเลยติเฒ่า แล้ว เออ ใส่คู่ ใหญ่ติ ฮะ ตัวใหญ่ติ ฮะ เออ เออ อุ้ย ตัวใหญ่ติ
ไปยัง ไปยัง ปลากระโห
ปลาค่อ
ปลาค่อตาทองนะ
ปลาค่อตาทองบ่ใหญ่ปานนั้น
อุ้ย อันนี้แหอยู่ใกล้ฝั่ง
นะ
โซนแห
อยู่เทิงแหบ่ ตัวนี้ตกบ่ได้
วันนั้นว่าสิบ่นอน นอนเกือกหายกว่าควายตู้
พุ่นแม่สนแหทางตาทองพุ่นนะ
มา
โอ้ย
เพราะว่าแต่โซนนั่นนี่
เอา เน็ก เน็กแห้งๆ เน็กแห้ง
ได้ยังเฮ้ย
โอ้ย เรียบร้อยจ้อยนี่ เออ ซ้ำนี่ก็พอป่นอยู่ พอแกงอยู่เด้อจ้าเด้อ
ยกขึ้นกันนะเฮ้ย
ปลาดุกมันแล่นมาตับกระถึงบ่
มาดาพี่น้อง ปีนี้ปลาอาจสิบ่หลายปานใด
พอแล้ว นั่น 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 นั่น
นั่น นั่น ดิ้นตับตับ
โอ้ นี่
ปลาครับ
ปลาค่อใหญ่นะ
บ่หันเฮ็ดแห้งกอง
เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น ผู้ใดว่าสาวเจยบ่หมาน หมานดีคือกัน โอ้ จับปลาค่อนี่มักคัก อยู่จึกเลย เออ
ค่อมันแล่นเร็ว
นะ
ดูต้มเนาะ
หาย หาย ปลาหยัง ปลาหยัง
นอนอยู่ นี่ เห็นหลังมันบ่
บ่เห็นครับ
นั่น
เห็นแล้วครับ ปลาตองครับพี่น้อง แซ่บขนาดเลย
โอ้ย
ปลาตองมีครับ นี่
ปลาตองมีไหน
ปลาตองมี
มารอ มารอชุบถ่ายก็สิได้มาสาเอาเลย มันสิสาทัน มันสิทันเขาบ่ละเท่านี่
มาเล่นต้ม มื้อวานก็เล่นต้มไงเขิบ ต้มเขิบ อู้ย ผาในขาวๆ ดำเบิด
เจ๊เป๊ะ
อุ้ย นั่นนอนพัง
เจ๊เป๊ะเอ้ย เอาปลาค่อใหญ่ปล่อยมาแน่
ปลาค่อใหญ่
พอสิแล้วไปให้ตาโดยกิน เข้าห้อยแล้วเฒ่า จะได้ก็พอได้ป่นให้ตาโดยกินอยู่ดอก <laughs> ไปละ
ไหนตัวไหนเป็นตัวไหน ตัวพี่ก็อยู่พี่
เออ เออ
ปลาควางขึ้นไปยังไง
เออ เออ
ออกก็จวดออกจวด
ออกแล้วติเฒ่า โอ้ มือบ่หมาน มือบ่ได้บาย
อุ้ย แหลนจวดจวด
มือบ่ได้บายบ่มีบ่นี่ มือตาทอง เอ้า สาวเจยเด้
มันหาย มันอยู่ในหอยนี่ มันอยู่ในหอยตีน อุ้ย ตีนเฮ้ย ขาอีหยังน้อนี่เนาะ ขาไม้
ขาขี้ต้ม
ไม้ ไม้ ไม้
ตมล้วนๆ ครับ มื้อนี้ก็ยังมีน้ำผสมน้ำ ร้อย
บ่ ฮะ เอา
มันยากใจจัง
ตบบังหูมันเลยเฒ่า นั่น เออ นี่ บอกว่าตบบังหูมัน คนให้เป็นกำลังใจก็เว้าดีอยู่
สั่นมันขะล่ำ
คนเป็นกำลังใจ กำลังใจให้ทุกคนที่ลงงมด้วยจ้า <laughs> ไปโคมตาทองด้วยนะ เออ โคม <laughs>
ฮะ นี่บนนี้เจ๊นี่บนนี้
นอกแหติ มันสิทันนกบ่
เนาะ
ย่านบ่ทันนก นกขาววังมานี่เห็นบิน เออ เห็นบินขึ้นสองโตสามโตแหม ย่านบ่ทันนกอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ แม่นหยังเฒ่า นี่ว่าแต่ ทันบ่ ลูกวิทย์ยังเป่ามนต์อยู่ ลูกวิทย์บ่ทันได้นี่ ยกขึ้น <laughs> เล่นน้ำมันก็ต้องมีอุ่นมีอันอยู่ตัว เน็ก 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 เฒ่าเน็ก เออ เรียบร้อย ลงเรือจีน
อุ้ย อย่าตูทั้งสั้น มีปลาดุก
โอ้ ทั้งพี่กับป้า
นะ
อู้
ปลาหยัง
อู้
ปลา
อยู่สองมือ
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง
เออ เอา ต้มเหนียวๆ ไปเลยพี่น้อง ตาทองก็ได้คือกันดีนะ นั่น อู้ ปลาดุกตัวงามเนาะเฒ่าเนาะ เออ
เดี๋ยว มานี่มึงสาว มึงนำสาวเจยมานี่พี่น้อง หนึ่ง สอง
อู้ย นี่ เก่ง เออ สองคนลิ้นการถึงสองเลยจ้า ให้ละ อุ้ย ให้เจ้า ให้เจ้า ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ว้าย นั่น ออก
บ่เป็นหยังดอก
ออกจ้อยนะ
เบิ่ง ข้อยสิงมอยู่นำนั่นแหละ
ไปแล้ว
โอ้ย
มันไป โอ้ย มันตำขวดไปเลย
ตัวบักใหญ่เลยนะ
ตัวนั้นอยู่
คุมให้ได้เด้อ คุมให้ได้ บ่ให้กินข้าวกับเกลือ
บ่ได้กิน บ่ให้กินข้าวกับเกลือ แม่นคนถือกล้องอะไรกินข้าวกับเกลือ
ว่าสิบ่เฮ็ด
คนนี้เขาทำกับข้าวนะคะ
ว่าสิบ่เฮ็ดมันแฮง
นะ
ก็เลยจับสู้ๆ ว่ะ
โอ้
ว่าแต่มัน
คือปล่อยให้หายวะ
โอ้ย สลัดไง มาไปหยังล่ะ
เขาบ่เล่นสิได้กินติ
มันอุดมันอั้นเบิดแล้ว มาพัน
งามพี่น้อง
โอ้
หายบ่ได้
เฒ่า
โอ้ย มันออกนอกแห
นะ มันบ่ออกนอกแห อยู่ในแหเลยจื้ย มาแล้วแหละ เห็นบ่ มีนกกระจิบสองโต โอ้ย หลุดมือ
เอามือมาสะ มันจังสิโตใหญ่กว่าเก่า
ป้าไปนอนอยู่นะ นั่น เห็นบ่ เออ หมาน หมาน
แต่เก่ามุมนั้นต้องเป็นของตาทอง
เอ้า หายไปไสตัวนั้น ลองเบิ่ง แต่บ่ได้ก็พออีกรอบนึง
รอบนึงพี่น้อง
ไปนอนอยู่ไส
นอนอยู่นี่บ่
เอาฮ้อนบ่เฒ่า ข่อยฮ้อนฮ้อนแหม
บ่ หนาว
จงแม่นหยังเด้อ แตกอยู่ ผ้าแตกติเฒ่า
ดากมันติ
เออ นั่น โอ้ ตัวงามเนาะเฒ่าเนาะ
มันสิลิก
ไป
โอ้ ตัวนั้น ตัวขาวๆ
เจ้าค่อยมา เจ้าค่อยมาสะเอา ลูกเตยเอ้ย จับปึง พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ พอได้ป่นได้แกงอยู่นะ นะ เห็นบ่พี่น้อง เออ ได้หลายอยู่ เออ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ จะให้ยายด้วยดีเสมอมา รักนะทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งามอยู่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ได้หลายอยู่
ไปถอยหนีอยู่คน
โอ้ย
อีหลีอยู่
อีหลี พอได้กินได้อยากอยู่เนาะ
ทั้งแกงทั้งป่น
ทั้งแกงทั้งป่น